คลิกเข้าสู่โมดูลตรวจสุขภาพครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ จะเห็นหน้าแรกเลยคือหน้าแดชบอร์ด ซึ่งหน้านี้จะทำการสรุปข้อมูลทั้งหมดให้นะครับ เช่น ในปี 2566 ยังไม่คัดกรองกี่เปอร์เซ็นต์ คัดกรองแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ ยืนยันการตรวจสอบแล้ว ตรวจสอบร่างกายแล้วกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็จะมีข้อมูลแผนภูมิการตรวจสุขภาพประจำปี ซึ่งแบ่งออกเป็นหัวข้อต่างๆ ก็สามารถดูได้นะครับ ปฏิทินงานคือหน้าที่จะแสดงวันนัดตรวจของผู้ใช้ ให้ผู้ใช้ไปตรวจตามวันนัดนั้นๆนะครับ เข้าหน้าตรวจสุขภาพครับ จะเห็นรายการที่ผู้ใช้ทำการคัดกรองมานะครับ คลิกทำรายการครับ และคลิกยืนยันแล้ว จะเห็นข้อมูลที่ผู้ใช้ทำการคัดกรองของตัวเองมานะครับ ซึ่งรายการตรวจตรงนี้จะทำการประมวลผลมาจากข้อมูลที่ผู้ใช้ทำการคัดกรองมา ซึ่งผู้ลงนัดสามารถเพิ่มลบแก้ไขได้เลยนะครับ หรือต้องการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขในการประมวลผล ก็สามารถแจ้งทีม support ของโปรแกรม Backoffice ได้เลย เลื่อนลงมาข้างล่างครับ และเลือกวันนัดหมายและเวลา เพื่อให้ผู้ใช้มาทำการตรวจนะครับ คลิกยืนยันการตรวจครับ ตัว Line Notify ก็จะทำการแจ้งเตือนวันนัดหมายไปยังผู้ใช้ให้นะครับ สถานะของรายการที่นัดวันตรวจแล้วก็จะเป็นสถานะยืนยันการตรวจนะครับ สมมุติว่าผู้ใช้ทำการตรวจตามวันนัดแล้วนะครับ นำผลที่ได้มากรอกลงระบบนะครับ โดยการคลิกที่ทำรายการครับ จากนั้นคลิกตรวจร่างกายครับ ทำการลงข้อมูลที่ได้จากการตรวจผู้ใช้ครับ เสร็จแล้วให้คลิกบันทึกการตรวจครับ สถานะจะถูกเปลี่ยนเป็นตรวจแล้ว ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ สามารถคลิก Excel เพื่อพิมพ์รายงานได้นะครับ ในส่วนของผู้ใช้ก็สามารถทำการพิมพ์หนังสือ รับรองการตรวจสุขภาพประจำปีได้นะครับ คลิกที่ข้อมูลสุขภาพครับ แล้วคลิกที่ตรวจสุขภาพประจำปี เลือกรายการที่มีสถานะตรวจแล้ว คลิกทำรายการครับ แล้วคลิกพิมพ์เอกสาร ระบบก็จะทำการพิมพ์หนังสือ รับรองการตรวจสุขภาพประจำปีให้นะครับ หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับโมดูลตรวจสุขภาพ หรือโมดูลอื่นๆ สามารถพิมพ์ที่ใต้คลิปได้เลยครับ